Thai pride Talk รายการเพื่อส่งเสริมความเข้าใจระหว่างกันมากยิ่งขึ้น
สวัสดีครับ รายการใหม่ซิงๆเลยนะครับ Thai Pride Talk นะครับ รายการนี้เนี่ยจะเป็นรายการหนึ่งนะครับที่เราจะพูดถึงในแง่ของความหลากหลายทางเพศเนาะนะครับแล้วก็มีหลายแง่มุมเลยครับที่อยากเอามานำเสนอ วันนี้ก็เป็นหัวข้อแรกเลยที่เราจะมาคุยกันนะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งแรกที่เราจะคุยนะครับก็จะเป็นในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงนะครับในเรื่องของความหลากหลายทางเพศที่มีในสังคมก่อนนะครับในปัจจุบันมาทำความรู้จักก่อนแล้วกันนะครับว่าสังคมในปัจจุบันนี้นะครับเขาอะไรยังไงนะครับกับผมนะครับวันนี้ดรวัชรพงษ์ตันพรชัยนะครับก็เอาเรื่องนี้มาคุยนะครับในมิติแบบเริ่มต้นนะ beginner สำหรับใครที่ จะบอกว่าใครที่ไม่รู้จักก็ไม่ได้แล้วเนาะเพราะว่าปัจจุบันนี้เรื่องนี้ถึงแม้จะเป็นเรื่องใหม่ครับแต่ว่าสังคมค่อนข้างจะเข้าใจมากขึ้นคือมันใหม่สำหรับเมืองไทยและในความใหม่ในแง่มุมของมันเนี่ยมันไม่ได้ใหม่แค่เฉพาะในเรื่องของ เอ่อการที่มันมีความหลากหลายนะครับแต่ว่าไอ้ความหลากหลายที่มันเกิดขึ้นเนี้ยมันดันมีเพศใหม่ๆเกิดขึ้นตลอดเวลานะครับเพราะฉะนั้นเพื่อความเข้าใจนะครับและส่งเสริมความเข้าใจกันระหว่างสังคมอันดีนะครับก็เลยอยากจะทำรายการนี้ขึ้นมานะครับมาทำความรู้จักกันก่อนนะครับในเรื่องของเพศและก็ศัพท์ต่างๆที่เกี่ยวกับเรื่องเพศนะครับเราจะเคยได้ยินเวลาไปกรอกไม่ไม่เคยได้ยินอ่ะเราเคยเห็นนะเวลาที่เราไปกรอกฟอร์มเขาเขาจะถาม gender เนาะ gender เนี่ยก็คือเพศสภาพมนุษย์เราเนี่ยนะครับมี gender อยู่สอง gender นะครับก็คือเพศชายกับเพศหญิงเท่านั้นนะครับแต่ในปัจจุบันครับ gender เนี่ยนะครับที่เราใช้ในการแบ่งเพศเนี่ยนะครับเราเรียกมันว่า คือมันมันไม่ใช่แค่แบบว่า gender แล้วมันเพศสภาพเนี่ยมันเป็นตัวแบ่งอีกแล้วนะครับแต่เรามีในเรื่องของความหลากหลายทางเพศนะครับหรือเราใช้คำว่า sexuality นะครับก็คือ sexuality เนี่ยเขาเรียกว่าจะบอกว่ายังไงดีนะครับเพศวิถีภาษาไทยเนี่ยเขาใช้คำว่าเพศวิถีนะครับดังนั้นเนี่ยนะครับพอไอตัวเพศวิถีเนี่ยมันมีการที่แบบเพิ่มขึ้นลดลงนะครับมีการเปลี่ยนแปลงนะครับเกิดขึ้น เราก็เลยต้องมาทำความเข้าใจมากขึ้นนะครับ sexuality เนี่ยนะครับภาษาอังกฤษนะครับถ้าเกิดว่าเราไปอ่านเนี่ยเขาจะให้ความหมายว่านะครับ is about your sex feeling นะครับ thought นะครับ attraction behavior attitude คือทุกอย่างนะครับที่เป็นเรื่องเกี่ยวกับความรู้สึกอารมณ์นะครับ ความรู้สึกสนใจในเสน่ห์ของคนอื่นๆนะครับในแต่ละเพศหรือว่าอะไรเงี้ยนะครับหรือพฤติกรรมที่แสดงออกเนี่ยวันนี้มันมันมันมีความซับซ้อนที่มันไม่ได้บอกแค่ว่าสมมุติว่าคุณเป็นผู้หญิงแล้วคุณจะชอบผู้ชายเสมอไปนะครับในสังคมเนี่ยมันมองในเรื่องของความชอบในตัวที่คนเป็นคนอะมากขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นนะครับวันนี้ gender เรามีแค่สองนะครับนะตัวเพศเนี่ยเราเรามีแค่สองเนาะนะครับ จริงๆแล้ว gender เนี่ยมันมีอีกคำหนึ่งนะครับเขาเรียกว่านะครับ Cisgender C I S แล้วก็ต่อด้วยคำว่า gender ไอ้ cisgender เนี่ยมันกำลังพูดถึงอัตลักษณ์ทางเพศที่ตรงแล้วก็สอดคล้องกับเพศที่เกิด คุณเป็นผู้ชายนะครับ อัตลักษณ์ทางเพศคุณก็เป็นผู้ชาย แล้วคุณก็ไปชอบผู้หญิงอย่างเงี้ย หรือคุณเป็นผู้หญิงนะครับแล้วคุณไปชอบผู้ชาย อันนี้เขาเรียกภาษาอังกฤษก็ใช้คำว่า cisgender ส่วน asexuality เนี่ยนะครับมันมองในเรื่องของ attitude ด้วย ทัศนคติที่มีต่อเพศอื่นๆนะครับทัศนคติที่มีต่ออย่างที่บอกครับ อาจจะเพศตรงข้ามหรือเพศเดียวกันก็ได้ หรือ activity นะครับที่มัน relate กับเรื่องของเพศของคุณนะครับต่างๆเนี่ยพวกนี้มันจะถูกมองหมด ดังนั้นนะครับเวลาที่เราพูดถึงนะครับ LGBTQIA+ ซึ่งเดี๋ยวผมจะมาบอกนะครับว่าแต่ละตัวมันคืออะไรบ้าง แล้วทำไมมันถึงยาวขึ้นยาวขึ้นเรื่อยๆเนี่ยนะครับ คุณก็ต้องมารู้ก่อนว่าโอเค โดยพื้นฐานนะตอนแรกเริ่มมันเป็นแบบนี้นะครับ แล้วหลังจากนั้นนะครับ เราก็แบ่งคนออกอีกว่ามันก็มีคำนะครับ อย่างคำว่า sexuality ที่ผมบอกเนี่ยมันก็จะมีว่า heterosexuality ก็คือคนที่ชื่นชอบในเพศตรงข้ามกัน อันนี้ก็ปกตินะครับเนาะที่เรียกว่าดั้งเดิมเนี่ยคนก็จะคิดแบบนี้นะครับ แต่ในสังคมปัจจุบันนะครับโดยเฉพาะเด็กรุ่นใหม่ๆในเจเนอเรชันใหม่ๆนะครับ มีหลายๆคนนะครับที่เป็น homosexuality คือชอบในเพศเดียวกันก็ไม่ได้ผิดอะไร เพราะอย่างที่บอกชอบที่คนเป็นคนเรามองที่คนเป็นคนเป็นหลักนะครับ แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ผมไปอ่านแล้วรู้สึกแบบเอ้ยจริงๆแล้วหน่วยงานรัฐต้องต้อง educate หน่วยงานรัฐก่อนในเรื่องนี้นะ เราถึงต้องมาพูดก็คือบางหน่วยงานเนี่ยไปแปลคำว่าแบบ sexuality อ่ะไปไปแปลว่าเพศสัมพันธ์คือมันก็อาจจะได้แต่มันไม่ใช่ทั้งหมดนะครับ ก็อยากให้เข้าใจในเรื่องของเพศวิถีที่มันมีความหลากหลายมากขึ้นนะครับ โอเคนะครับความหลากหลายทางเพศนะครับ เราใช้คำว่า gender นะครับ diversity นะครับ ก็คือเรามองที่แบบปัจจุบันว่าปัจจุบันเราเนี่ยในในสังคมนะครับประกอบด้วยคนที่อยู่ร่วมกันเนี่ยมันไม่ใช่แค่แบบเพศชายและเพศหญิงละ แต่เรามีเพศอื่นๆอื่นๆอื่นๆเราจะได้ยินคำว่า LGBTQ หลายครั้งมากนะครับ หรือถ้าเอาแบบเต็มๆในปัจจุบันนะครับถ้าเอาตามเมืองนอกเลย LGBTQIA+ นะครับ ซึ่งแต่ละตัวที่ถูกเอามารวมกันเนี่ยนะครับ มันมีความหมายนะครับที่เรียกว่าแตกต่างกันเนาะ แล้วก็แต่ละตัวมันมีความหมายแม้แต่เครื่องหมายบวกนะครับที่มันอยู่ด้านหลังเนี่ยมันก็มีความหมายด้วยเหมือนกัน เราก็เลยต้องมาคุยกันนะครับ อย่างที่บอกเราเน้นในเรื่องการส่งเสริมความเข้าใจมากขึ้นเนาะ แต่เดิมเนี่ยลัทธิชายจริงหญิงแท้เนี่ยนะครับ straight เนี่ยผู้ชายชอบผู้หญิงผู้หญิงชอบผู้ชายนะครับ ชายแท้เนี่ยเขามีคำเรียกนะครับว่า straight นะครับ <coughs> แล้วก็มี <coughs> ในหลาย ๆ ครั้งที่คุณไปท่องในโลกทวิตเตอร์คุณจะได้ยินคำว่า masculine หรือ masculinism คือลัทธิแบบชายเป็นใหญ่อะจึงของผู้ชายอะไรที่แบบเคยมองว่าแบบค่านิยม เช่นแบบผู้ชายจะต้องเป็นหัวหน้าครอบครัว จะต้องเป็นผู้นำมันไม่ใช่อีกแล้วเสมอไปนะครับ โลกมันเปลี่ยนนะครับ ดังนั้นนะครับ gender identity เนี่ยคืออัตลักษณ์ทางเพศวันนี้นะครับ ที่เรามองในเรื่องของความรู้สึกภายในกับเพศสภาวะ เลยมีบทบาทสำคัญมากทั้งในแง่ของสังคมนะครับ เศรษฐกิจการเมืองอย่างวันนี้ที่เราผลักดันกันอยู่ในเรื่องของกฎหมายสมรสเท่าเทียมที่เราเห็นนะครับเด็กรุ่นใหม่ๆพยายามมาเรียกร้อง เพราะว่าจริงๆแล้วอ่ะความหลากหลายที่มันเกิดขึ้นอ่ะการที่คนมีความหลากหลายมากแล้วมาอยู่ด้วยกันนะครับเขาต้องการสิทธิเสรีภาพที่มันเท่ากันไง นะครับดังนั้นมันก็เลยเกิดแรงผลักดันนะครับในแง่ของสังคมเห็นไหมนะครับในแง่เศรษฐกิจครับกลุ่มนี้นะครับที่เราเห็นนะมันมีนะครับโรงแรมหรือสินค้าบางประเภทที่ขายเฉพาะเลือกเพราะกลุ่มจากกลุ่ม LGBTQ มีนะครับตอนเริ่มต้นเนี่ยนะครับเราจะเห็นแค่ว่าโอเคแต่ก่อนเราเรียกกันว่า LGBTQ นะครับ แอล จี บี ที ตอนแรกมันเป็นแค่ แอล จี บี ที แล้ว plus นะนะครับซึ่งอักษรแต่ละตัวเนี่ย L คือ lesbian G คือ gay B คือ bisexual นะครับ T คือนะครับเขาเรียก transgender กลุ่มที่แปลงเพศแล้วเขาบวก plus เอาไว้ตอนท้ายนะครับไอ้ plus ตอนท้ายเนี่ยหมายความว่าอะไรรู้ไหมหมายความว่าเฮ้ยมันจะมีเพิ่มเติมอีกนะในอนาคตบวกไปเรื่อยๆนะครับเพราะอย่างที่บอกว่าคนเรามันมีความชอบและมีหลายอย่างแล้วผมวันนี้ผมก็เลยจะเอามาคุยว่าโอเคถ้าอย่างนั้นนะครับเรามาทำความรู้จักนะครับแต่ละเพศที่มันมีในปัจจุบันเอาที่มีนะแล้วหาข้อมูลได้นะครับโดยภาพรวมทั้งหมดก่อนนะครับเนาะเริ่มต้นที่เราเรียกแค่ว่า แอล จี บี ที ใช่ไหมตอนหลังเป็น LGBTQ plus นะครับแล้วปัจจุบันเป็น LGBTQIA+ ซึ่งเพศทางเลือกเนี่ยนะครับหรือเพศที่มันมีความหลากหลายมากขึ้นเนี่ยตอนนี้นะครับบวกไปแล้วเจ็ดเพศไม่รวมชายชายแท้หญิงแท้นะนะครับ ตอนนี้มันมีแล้วเจ็ดแล้วบวกอีกสองเนาะก็คือผู้ชายผู้หญิงตอนนี้เป็นเก้าเวลาเราทำงานวิจัยทางการตลาดนะครับถ้าถามผมนะบางทีเนี่ยบางสินค้ามันต้องถามอ่ะคือต้องต้องถามในเชิงลึกนะครับเพราะว่าตัวนี้มีผลนะครับทางด้านเศรษฐกิจชัดเจนเลยแหละว่าเวลาคุณจะทำสินค้าขึ้นมาหนึ่งตัวเนี่ยมันค่อนข้างที่จะต้องมานั่งมองในเชิงลึกว่าตกลงแล้วกลุ่มลูกค้าของคุณเป็นใครบ้างเพราะว่าเราต้องทำความเข้าใจเขาในเชิงลึกที่เราเรียกว่า customer centric คือ ลูกค้าเป็นศูนย์กลางนะครับเอาละมาดูทีละตัวเนาะตัวแรกนะครับตัว L ตัว L เนี่ยมีมานานแล้วเราได้ยินบ่อยมากนะครับ L เนี่ยย่อมาจาก lesbian ครับก็คือเพศหญิงที่มีความสนใจในเพศหญิงด้วยกันเวลาเรามองไปเนี่ยนะครับเพศหญิงที่มีความสนใจในเพศหญิงเนี่ยก็จะมองบางคนอาจจะคิดถึงภาพนะครับที่เป็นผู้หญิงสวยๆเนาะหนึ่งคนกับผู้หญิงสวยๆน่ารักอีกหนึ่งคนแล้วอยู่ด้วยกันไม่ค่อยออกเพราะว่าอย่างในสังคมไทยเนี่ยผมว่ากลุ่มนี้เป็นกลุ่มหนึ่งที่เราไม่ได้เหมือน อ่าของที่มันทำเงินอย่างพวกซีรีส์วายอ่ะมันมันยังไม่ค่อยแบบมีอะไรที่สอดคล้องหรือเป็นซอฟต์พาวเวอร์ที่จะทำให้คนเข้าใจคนกลุ่มนี้มากขึ้นนะครับในกลุ่มเลสเบี้ยนเนี่ยก็ผู้หญิงที่ชอบผู้หญิงอะจบแค่นี้คือ definition ของมันแบบนี้ครับเราไม่ได้หมายความว่านะครับอย่างคนที่อยากเป็นผู้ชายอะแล้วมาชอบผู้หญิงเนี่ยนะครับจะถูกแตกแขนงไปจากกลุ่มนี้นะคือถามผมเนี่ยคือที่ผมกำลังพูดเนี่ยเรากำลังพูดถึงทอมบอยคำคำนี้มันมีจริงๆนะครับคือทอมบอยเนี่ยเป็นผู้หญิงที่อยากเป็นผู้ชายแล้วเขาชอบผู้หญิงคือผมก็จับไม่ออกว่าคือยังจัดไม่ไม่ค่อยจะ ได้สักเท่าไหร่เพราะว่าเราพยายามหาข้อมูลนะครับว่าเอ้าแล้วสรุปแล้วอะทอมบอยเนี่ยควรจะอยู่ในกลุ่มไหนนะครับเพราะว่ามันอยู่ในก้ำกึ่งระหว่างกลุ่มที่เป็นเลสเบี้ยนกับกลุ่มเกย์นะครับดังนั้นเนี่ยนะครับเอาละเรามารู้จักเนาะทอมบอยเนี่ยเขามีปัญหาอยู่ว่าในอเมริกานะครับเขามองว่าเหมือนกลุ่มกลุ่มทอมบอยเนี่ยเขาไม่ได้ถูกบรรจุเข้ามาอยู่ใน LGBTQ เลยซะทีเดียวหรือเป็นตัวอักษรหนึ่งเนี่ยนะครับเพราะว่ามันมันมีหลายเหตุผลเช่น คือเขามองว่าเหมือนกลุ่มนี้จะเป็นแบบลัทธิ masculinism อ่ะคือเขาอยากเป็นผู้ชายอ่ะแล้วก็มองแบบว่าผู้ชายมันมีแบบอภิสิทธิ์บางอย่างในในบางสถานการณ์มากกว่ามันก็เลยยังให้ถูกให้แบบเหมือนกับยังถูกต่อต้านอยู่นะครับแต่ในความเป็นจริงในกลุ่มนี้ก็เป็นกลุ่มใหญ่ในสังคมที่เรามีนะครับคือกลุ่มทอมบอยเนาะและกลุ่มทอมบอยเนี่ยอันนี้ผมยังไม่ได้พูดถึงกลุ่มทอมบอยที่เป็นเขาเรียก transsexual นะก็คือคนที่แปลงเพศแล้วนะครับแต่เราอันนี้เรากำลังพูดถึงที่เขาพูดขอบพูดแบบหยาบๆเลยคือที่อวัยวะทุกอย่างเขายังเป็นแบบผู้หญิงอยู่อะแต่เขาแต่งกายเป็นผู้ชายนะครับนั่นคือกลุ่มแรกนะครับที่เราเริ่มเห็นเราก็จะเริ่มเห็นคนกลุ่มนี้ออกมามีบทบาทมากขึ้นในอนาคตนะครับกลุ่มต่อมาครับกลุ่มนี้เนี่ยถือว่าเป็นกลุ่มใหญ่ที่เราเห็นเลยในสังคมเยอะมากนะครับก็คือตัว G นะครับที่ย่อมาจากกลุ่มเกย์นะครับจริงๆแล้วในภาษาอังกฤษอ่ะเวลาคุณถามอ่ะ are you gay มันไม่ได้หมายความเฉพาะผู้ชายนะบางทีกลุ่มเลสเบี้ยนอ่ะเขาก็ เวลาถามผู้หญิงอ่ะเออว่าแบบเป็น female ที่แบบเป็นเกย์หรือเปล่าคุณเป็นเกย์หรือเปล่าผู้หญิงก็ตอบได้นะครับว่าฉันเป็นเกย์หรือเปล่าแต่ว่าในบริบทของสังคมไทยหรือภาพใหญ่ที่เรามองเนี่ยเรากำลังมองเห็นในเรื่องของกลุ่มที่เป็นชายรักชายเป็นหลักซึ่งกลุ่มชายรักชายที่มีอยู่ตอนนี้นะครับเราจะเห็นว่าค่อนข้างจะได้รับการยอมรับมากขึ้นคุณจะเริ่มเห็นเด็กรุ่นรุ่นใหม่ที่เป็นแบบผู้ชายน้องผู้ชายผู้ชายแล้วจูงมือกันนะครับในที่สาธารณะอันนี้ไม่แปลกนะครับถ้าถามผมอย่างที่บอกว่าคือ โลกมันเปลี่ยนเนาะคือมองคนให้เป็นคนอ่าในในในฐานะที่ผมเป็นอาจารย์นะครับก็จะมาบอกเรื่องนี้ว่ามองคนที่เป็นคนคือเขาแค่ชอบคนหนึ่งคนน่ะเออ โดยไม่ได้สนว่าเพศอะไรอ่าแบบนี้ดีกว่ากลุ่มเลสเบี้ยนและกลุ่มอื่นๆก็เหมือนกันนะครับกลุ่มเกย์เนี่ยแปลง่ายเลยคือกลุ่มผู้ชายนะครับที่มีความสนใจในผู้ชายเหมือนกันแต่ในความเป็นจริงแล้วมันมีความ subjective คือมันมีการแยกย่อยระบุ identity ตัวตนแบบมากกว่านั้นนะเช่นนะครับมีกลุ่มเกย์ที่เราภาษาอังกฤษเราใช้คำว่า top นะครับหรือว่าเกย์ที่เป็นรุกอย่างเงี้ยนะครับซึ่งสมัยก่อนคนก็จะคิดว่าโอเคเกย์ที่เป็นรุกก็จะต้องแบบแมนๆนะนะครับและกลุ่มที่เป็นกลุ่ม bottom นะครับก็คือกลุ่มที่เป็นกลุ่มรับก็คือก็จะมองว่าออกสาวๆแต่ในปัจจุบันนะครับมันมีอีกคำหนึ่งที่มันเรียกว่าความลื่นไหลทางเพศซึ่งเดี๋ยวจะมาคุยกันอันนี้ก็ไม่ได้เสมอไปแล้วนะครับว่าแบบคือความชอบทางด้านร่างกายอ่ะหมายความว่ารสนิยมการแต่งตัวไม่ได้บอกรสนิยมทางเพศนะครับว่าเป็นแบบไหนซึ่งเหล่านี้คุณต้องทำความเข้าใจก่อนนะครับแล้วก็จะมีอีกกลุ่มหนึ่งนะครับที่ผมบอกว่าจะไปตรง definition ที่คำศัพท์ที่ผมพูดไปคำว่า fluid sex ก็คือในเรื่องของกลุ่มที่เป็น both ก็คือ both แปลว่าทั้งสองครับหรือบางทีเราเรียก versatile คือ กลุ่มที่ เป็นอเนกประสงค์นะคือคืออยู่ที่ว่าเขารักใครอ่ะเขาอยากจะเป็นอะไรก็ได้ซึ่งกลุ่มนี้ก็มีนะครับดังนั้นเนี่ยกลุ่มนี้ก็เป็นกลุ่มหนึ่งที่ผมคิดว่าในประเทศไทยเนี่ยเห็นภาพค่อนข้างชัดมากขึ้นแล้วก็มีบทบาทในสังคมพอสมควรนะครับในการเรียกร้องอะไรต่างๆนะครับแล้วคือไม่ได้ผิดนะในการเรียกร้องเพราะว่ามันเป็นสิทธิ์ของเขาเพราะว่าอย่างที่ผมบอกมองคนเป็นคนเนาะตัว B ครับตัวอักษรตัวต่อมาคือกลุ่ม bisexual ครับ bisexual เนี่ยคือหมายความว่าชอบได้ทั้งผู้ชายและผู้หญิงนะครับ คือมันไม่ได้หมายความว่าชอบผู้ชายที่ชอบได้ผู้ชายผู้หญิงด้วยนะ คือผมมองว่าโอเคละทั้งทั้งสองเพศอะทั้งสองเพศสภาพทั้งชายและหญิงนะครับ มันสามารถเป็นแบบ bisexual ก็ได้นะครับ ซึ่งมันมีความซับซ้อนมากขึ้น กลุ่มนี้ก็เป็นกลุ่มหนึ่งที่ผมคิดว่าในสังคมไทยอาจจะเปิดยังเปิดเผยตัวตนค่อนข้างยากเนาะ แต่เราได้เริ่มเห็นนะครับว่าเด็กรุ่นใหม่ๆที่เป็น เหมือนกับผมเคยเจออย่างดาว TikTok บางท่านเขาก็พูดเลยนะครับว่าออกใน TikTok เขาเลยว่าเขาเป็นไบอย่างเงี้ย คือชอบได้ทั้งผู้ชายผู้หญิงนะครับ ก็อันนี้ก็เป็นอันหนึ่งที่เกิดขึ้นในสังคมไทยเป็นบริบทของสังคมที่คุณจะต้องเข้าใจครับ เราก็เลยต้องมานั่งคุยกันว่าโอเค ถ้าอย่างนั้นมันมีกี่เพศ เห็นไหมว่าคุณจะเข้าใจเขามากขึ้น เพราะฉะนั้นผมว่าสังคมก็ค่อนข้างที่จะเปิดแล้วก็รับได้มากขึ้นนะครับสำหรับสังคมไทยนะครับ ไปต่อเนาะตัว T ครับ ตัว T เนี่ย ภาษาอังกฤษคือ transgender นะครับ คือกลุ่มที่เป็นคนข้ามเพศหรือแปลงเพศแล้ว กลุ่มตัว transgender เนี่ยจริงๆมีสองแบบนะ ก็คือกลุ่มที่เป็นผู้หญิงข้ามเพศกับผู้ชายข้ามเพศนะครับ จริงๆแล้วมันมีกลุ่มกลุ่มก่อนที่จะมาเป็น transgender ด้วย เพราะว่า คืออันนี้ไม่ได้ดูถูกนะแต่ว่ามันมีกลุ่มที่ประเทศไทยเราเรียกอย่างกลุ่มกระเทยอย่างเงี้ย ก็คือเขายังบางทีเขายังไม่ได้แปลง บางทีเราอาจจะจัดเขาไปอยู่ในกลุ่มเกย์นะครับ แต่ว่าถ้าเป็น transgender เนี่ยเราพูดถึงการที่เขาใช้เทคโนโลยีทางการแพทย์ในการแปลงเพศเรียบร้อยแล้ว ซึ่งปัจจุบันครับทั้งสองกลุ่มนะครับคุณได้เห็นหมดเลย เพราะว่าปัจจุบันนี้ผู้หญิงแปลงเป็นผู้ชายเยอะนะครับถ้าเราดูบนโซเชียลมีเดียมันมีเยอะมากนะครับ แล้วก็ผู้ชายที่แปลงผู้หญิงเนี่ยเราคุ้นชินอยู่แล้ว อันนี้ค่อนข้างจะมีเยอะนะครับ เพราะว่าเขาเกิดมาเนี่ยเขารู้สึกว่า เพศสภาพของเขาอะมันไม่ตรงกับเพศวิถีไง คือคือเขาเขาเกิดมาในร่างผู้ชายแต่ว่าไม่ได้อยากเป็นผู้ชายอะเอาแบบนี้ดีกว่าเขาอยากเป็นผู้หญิงอย่างเงี้ยนะครับ ซึ่งพฤติกรรมเนี่ยนะครับก็อย่างที่บอกจะแตกต่างจากคนในกลุ่มอื่นๆนะครับ แล้วที่สำคัญคืออันนี้ต้องใช้การผ่าตัดแปลงเพศ ซึ่งมันก็ใช้ทั้งใช้เงินเนาะ <laughs> ใช้เงินเยอะด้วยพอสมควรนะครับ แล้วก็ต้องใช้ฮอร์โมนนะครับในการกระตุ้นนะครับ เพื่อให้เหมือนกับร่างกายมันเปลี่ยนแปลงเพื่อให้แบบสามารถที่จะแปลงแล้วนะครับ คงสภาพอยู่ได้แล้วก็ทุกอย่างมันใช้ได้นะครับ อันนี้ก็ต้องพึ่งแพทย์นะครับ กลุ่มที่พูดมาทั้งหมดเนี่ย แอล จี บี ที เนี่ยอันเนี้ยไม่แปลกคุณเห็นมาบ่อยนะครับ แล้วก็รู้สึกว่าแบบมันก็มีเยอะ กลุ่มต่อมาที่เราพูดถึงเนี่ยจะมีความซับซ้อนมากขึ้นนะครับ ตัว Q เนี่ย นะครับภาษาอังกฤษย่อมาจากคำว่า queer ซึ่งแต่เดิมเนี่ยจริงๆไปไปดูจริงๆ และตำราหลายเล่มจะบอกว่าหรือในบทหลายบทความที่น่าเชื่อถือนะครับเหมือนกลุ่ม queer จะเป็นตอนแรกเหมือนจะเป็นคำที่แบบ ดูถูก ต่ำกว่าลงมาแบบนิดนึงแต่ในความเป็นจริงนะครับก็คือแบบ ปัจจุบันเนี่ยเขามองว่า queer ก็เป็นอีกกลุ่มหนึ่งที่เป็นกลุ่มใหญ่นะครับลักษณะของกลุ่ม queer หมายถึงคนที่เขาแบบอาจจะไม่ได้ชอบหรือเสน่หาในในในคนอีกเพศหนึ่งอ่ะเออนะครับที่ตรงเพศแต่กลุ่มนี้เนี่ยบางทีนะครับตัว Q เนี่ยเขามองว่ามันมาจากคำมาจากคำว่า questioning อะครับที่มันแปลว่าคำถามก็คือ ยังไม่ได้เลือกเพศวิถีของตัวเอง ก็ไม่รู้อ่ะก็ลองผิดลองถูกไปเรื่อยๆอยากเป็นอะไรก็เป็นครับเช่นวันนี้อยากทดลองให้แบบเป็นสายหวานก็แต่งหญิงนะครับสมมติเป็นผู้ชายเนาะอยากส่วนใหญ่นี้เราจะมองเราจะเห็นภาพแบบผู้ชายชัดเจนนะครับหมายถึงเพศสภาพหรือวันนี้อยาก อยากเป็นเป็นแบบแมนๆก็แต่งแมนๆบ่อยๆซึ่งกลุ่มนี้ ยังไม่แน่ใจไงก็เพราะฉะนั้นมันก็แสดงออกมาที่การแต่งตัวการเลือกใช้ของหรือว่าวิธีคิดด้วยเพราะฉะนั้นเขาก็จะทดลองไปเรื่อยว่าอะไรที่ทำให้เขามีความสุขแบบไหนนะครับก็เป็นความสุขแล้วอาจจะมาเลือกกันอย่างก็ได้หรืออาจจะ definition ตัวเองเลยก็ได้ว่าเราอยู่แบบตรงที่เป็น questioning คือเราเป็น queer แล้วก็ เราก็ใช้ชีวิตของเราแบบนี้ถ้าคุณมีความสุขแบบนั้นก็ใช้แบบนั้นนะครับก็ไม่มีใครต้องมานั่งฟอร์ว่าคุณจะต้องเป็นเพศอะไรอย่างที่บอกว่าปัจจุบันคนเนาะสังคมมองคนที่เป็นคนมากขึ้นนะครับตัวต่อมาครับอันเนี้ยผมว่าเป็นเรื่องค่อนข้างใหม่สำหรับประเทศไทยนะครับเพราะว่า ไม่ค่อยยังไม่ค่อยมีงานของไทยหรือคนที่ออกมา definition ตัวเองแบบนี้นะครับก็คือตัว I ครับตัว I เนี่ยย่อมาจาก intersexual intersexual เนี่ยมันหมายถึงเพศภาวะของเพศที่ยังกำกวงอยู่แล้วมันไม่ได้กำกวงอ่ะในแค่แบบ เพราะเขาสับสนในจิตใต้สำนึกหรืออะไรอย่างนี้นะแต่ว่ามันกำกวงในเรื่องของการที่ตอนที่เกิดมาเนี่ยอาจจะมีอวัยวะเพศอาจจะมีโครโมโซมนะครับที่มาทั้งสองอันนะครับแล้วก็ทำให้ต้องเลือกนะครับว่าจะเป็นแบบไหนซึ่งโอกาสมันน้อยมากนะครับบางงานวิจัยบอกหนึ่งใน สองพัน แต่ผมว่าหนึ่งใน สองพัน ก็ก็ถือว่าเยอะนะก็ไม่ได้เยอะมากคือเรื่องเรื่องนี้ผมมองว่าในสังคมไทยอาจจะต้องมีการมา educate หรือพูดมากขึ้นนะครับ intersexual เนี่ยจำเป็นจะต้องผ่าตัด บางทีไม่ใช่แค่ครั้งเดียวอะครับแล้วโดยปกติเนี่ยปัญหาของการปรับปรุงความบกพร่องทางนี้ถามว่าบกพร่องยังไงเช่นบางครั้งเนี่ยเขาเกิดมาพร้อมโครโมโซมเพศชายเนาะ แล้วมีอวัยวะเพศชายและถุงอัณฑะที่ค่อนข้างเล็ก แล้วก็มันเลยแบบมีรูปร่างแปลกแล้วมันมันเลยเหมือนลักษณะของผู้หญิงนะครับอย่างเงี้ยก็จะถูกเข้าใจว่าผู้หญิงแต่จริงๆเป็นผู้ชายแต่ว่ามันต้องใช้การผ่าตัดหรือบางครั้งครับเกิดมาเป็นผู้หญิงแล้วมีคริสตัลลิสที่แบบมันค่อนข้างใหญ่เหมือนจนยื่นออกมาข้างนอกจนคล้ายอวัยวะเพศชายอย่างเงี้ยหรือบางทีเกิดมานะครับมีอย่างที่บอกเป็นคริสตัลลิสแล้วมีถุงอัณฑะแล้วหลบอยู่ข้างในอย่างเงี้ยมีนะครับซึ่งซึ่งเรื่องแบบนี้ผมมองว่าแบบ ในเมืองไทยเนี่ยมันยังไม่ค่อยพูดถึงเนาะเป็นเรื่องที่ค่อนข้างใหม่มากนะครับแล้วก็ควรจะต้องแบบมา educate กันในเมืองนอกเนี่ย เขาใช้ซีรีส์นะครับหลายๆซีรีส์เช่นซีรีส์พวก ถ้าผมจำไม่ผิดมีเรื่องของแบบ Grey Anatomy อะไรเงี้ยที่บอกให้หมอแต่ว่าให้หมอเป็นคนทำอะไรเงี้ยซีรีส์ที่มันเกี่ยวกับ medical อะเกี่ยวกับหมออะไรเงี้ยจะมีพูดถึงนะครับแต่ว่าหลักๆแล้วเนี่ยของประเทศไทยเนี่ยเรายังไม่ค่อยเจอเรื่องแบบนี้แล้วที่แบบเอามาเปิดเผยเนาะแล้วก็กลุ่มนี้จะมีปัญหามากตรงที่ว่า ถูกเรียกร้องเยอะครับ เพราะว่าบางครั้งเนี่ยมันเป็นแผลใจที่ว่าเด็กที่เกิดมาแล้วเป็นแบบนี้ พ่อแม่กับหมอเป็นคนเลือกเพศให้ เขาไม่ได้เลือกด้วยตัวเอง ในเมืองนอกเนี่ยก็มีซีรีส์หลายเรื่องนะครับที่พยายามรณรงค์บอกทุกคนว่าเฮ้ยให้ educate เขาแล้วก็เลี้ยงเขาจนเขา สามารถตัดสินใจเองได้แล้วเขาอยากเป็นเพศไหน ให้อยู่กับความต่างให้ได้ครับ แล้วให้เลือกด้วยตัวเอง เพราะว่าผมเคยอ่านนะมีบทความอย่างเช่นนางแบบที่ฝรั่งเศสนะครับ ก็ถูกเลือกเพศนะครับมาตั้งแต่เด็กแล้วก็เป็นแผลใจอะไรเงี้ย ซึ่งผมมองว่าเฮ้ยจริงๆแล้วเออถ้ามานั่งคิดจริง อืม เพศของเขาอ่ะเขาควรมีสิทธิ์ที่จะต้องแบบเลือกเองไหมแบบนี้เออเออมันก็จริงนะอย่างที่แบบหลายๆบทความเหมือนที่เมืองนอกคิดนะครับ แต่ส่วนใหญ่เนี่ยก็ยังเป็นแบบ เราจะเห็นว่าแบบถ้าเกิดขึ้นในเมืองไทยแล้วผมก็ยังคิดอยู่ว่า ก็น่าจะเป็นพ่อแม่เป็นคนเลือกเป็นหลักอะไรเงี้ย ซึ่งอย่างที่บอกนี่ต้องทำความเข้าใจและ educate ไปถึงคุณพ่อคุณแม่ด้วยนะครับว่าเออบางทีมันก็เด็กเขาอาจจะอยากแบบเลือกเองไหม อันนี้ไม่รู้นะครับ แล้วแต่บริบทของครอบครัว แต่ผมก็สนับสนุนอันนึงนะว่าเออจริงๆถ้าแบบเป็นเรา เป็นแบบนี้เขาควรจะต้องเลือกเองแต่อย่างที่บอกว่าต้องก็ต้องให้ข้อมูลพอสมควรเลยนะ เพราะเหมือนกับว่าเขาอ่ะ ก็ต้องอยู่กับสภาวะเพศที่แบบมันไม่เหมือนคนอื่นอ่ะแบบนี้ไปจนโตส่วนหนึ่งคือมันมีทั้งข้อดีและข้อเสียนะครับนะครับ ตัวสุดท้ายนะครับที่เราจะคุยกันก็คือตัว A นะครับ อันนี้ย่อมาจาก asexual หรือหรือเขาเรียก asexual ก็ได้ครับ ก็คือเป็นกลุ่มคนที่ ไม่ได้รู้สึกมีความดึงดูดกับเพศไหนเลยนะครับ อยู่ตรง จุดที่แบบหรือหรือมันดึงดูดน้อยมากจริงๆอ่ะก็คือมันต้องใช้ปัจจัยบางอย่างมากระตุ้นเยอะมากอะไรอย่างเงี้ยเป็นคนเฉยๆอยู่คนแบบเดียวก็ได้ไม่ได้สนใจว่าแบบเป็นเพศไหนอะไรยังไง ซึ่งกลุ่มอันนี้ก็จะเป็นอีกกลุ่มหนึ่งนะครับที่เรา ไม่ค่อยเจอในประเทศไทยเนาะตอนนี้เห็นไหมเจ็ดกลุ่มแล้วแล้วในอนาคตนะครับมันยังมี plus ไปอีก ซึ่งเรื่องของแบบความหลากหลายทางเพศเนี่ยมันมันเกี่ยวกับคำอีกคำหนึ่งที่เราได้ยินในปัจจุบันนะครับเขาเรียก fluid sex นะครับ ก็คือความลื่นไหลทางเพศคือหมายความว่า อย่างเช่น ที่ผมยกตัวอย่างว่ากลุ่มเกย์ครับบางทีแบบวันนี้เป็น เป็นสมมุตินะวันนี้เป็นรุก อีกวันหนึ่งเป็นรับอีกวันหนึ่งไปชอบผู้หญิงสามารถลื่นไหลไปได้เรื่อยๆนะครับผมถึงบอกว่าโอเคละไม่ว่ามันจะเปลี่ยนแปลงไปกี่เพศก็ตามสิ่งที่คุณต้องตั้งมั่นคือรักและชอบคนที่เขาเป็นคนคือคนคนนั้นไม่ใช่ที่เพศของเขาหรือแบบวิถีเพศของเขานะครับอันนี้คือคอนเซปต์ที่ผมมองว่าเออประเทศไทยอาจจะต้องมานั่งคุยกันเรื่องนี้นะครับแน่นอนครับในมิติของ LGBTQ เนี่ย ไอ เอ plus เอาแบบเต็มๆเนาะมันยังมีอีกหลายๆมิติมากนะครับเช่นในอังกฤษเนี่ยเราก็มีคำที่มันเป็นคำใหม่ๆสำหรับการเรียกโดยที่ไม่ระบุเพศเพราะบางทีเรารู้สึกว่าถ้าเราพูดแล้วระบุเพศไปอะไรเงี้ยนะครับในแบบคำที่มันเป็นแบบประธานหรือคำที่เราเรียกอะไรเงี้ย ก็ทำให้เกิดความอึดอัดของคนที่ถูก force ให้เป็นเพศนั้นๆหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยนะซึ่งเทปเนี่ยผมว่าเอาไว้เท่านี้แล้วเดี๋ยวเรามาคุยเรื่องอื่นๆเนี่ยหลังจากนี้ซึ่งมันมีหลายมิติมากเลยครับกับ Thai Pride Talk นะครับติดตามให้ดีขอบคุณสปอนเซอร์ก่อนนะครับขอบคุณ IKEMEN นะครับประเทศไทยเนาะใครสนใจก็ไปซื้อสินค้าเขาได้ตอนนี้เขามีรองพื้นตัวหนึ่งก็ค่อนข้างดีเลยนะครับก็ใช้ได้สำหรับผู้ชายมันมันดีตรงนี้มันเบาเนื้อเนี่ยมันก็เหมาะกับผู้ชายมากกว่าเนาะสำหรับวันนี้นะครับ Thai Pride Talk ไปแล้วแล้วเราเรามาคุยกันเพื่อทำความเข้าใจมากกว่านี้นะครับรวมถึงเดี๋ยวคงจะมีพยายามหาแขกรับเชิญเรามาคุยกัน insight ในเชิงลึกด้วยนะครับในเรื่องมิติของทางเพศอ่ะสำหรับ อี พี ต่อไปเจอกันครั้งต่อไปเนี่ยเดี๋ยวหาหัวข้ออื่นที่เกี่ยวกับเพศมาคุยนะครับสำหรับวันนี้ใครชอบก็กด ติดตามนะครับใครที่ฟังในพอดแคสต์ก็ฝากติดตามด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณครับบ๊ายบายไปแล้ว